นั่นแหละคุณผู้ชม โอ้โห อลังการสุดๆนะการแจกกล่องของเขานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไต่บอร์ดกันสักนิดนึงนะทุกคนมีตัว Titan Fan Man นะครับ มี Hyper Astro นะครับ แล้วก็จะเป็น Godly แล้วก็ทีวีนะทุกคน แน่นอนว่าอีกตัวนึงคือซานต้านะครับ ทีมนี้เนี่ยผมได้ลองเอาไปเล่นแล้วครับ แล้วก็ดูเก่งเหมือนกัน เรียกได้ว่าแบบเอาเรื่องนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่าผมจะไปได้กี่ wave เพราะฉะนั้นก็ฝากกด Like เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนป่ะ let's go โอเคเรา warp กันเข้ามาเลยนะทุกคนนะครับ ตอนนี้คือมา wave 10แล้วเรียกได้ว่า warp มาไกลเลยนะ <laughs> ก็ไม่ไกลมากนะ แค่ผมเล่นไปก่อน3 นาทีครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียเวลาแบบวางซานต้าผลิตเงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนเริ่ม wave มาเนี่ยผมก็วางซานต้า3ตัวนะทุกคนแล้วก็ค่อยวางนี่ครับ Titan Fan Man ถือว่าดีมากนะเพราะว่าค่าตัวเขาเนี่ยถูกสุดทุกคน และดูแต่ละตัวที่ผมเอาเข้ามา oh my god ราคาโคตรแพงนะครับค่าวางตัวและคือคุมเกมได้ดีมากนั้นในช่วงแรกครับ เพราะว่ามีทั้งแบบทำให้ศัตรูเนี่ยถอยหลังกลับ แล้วก็มีเลเซอร์จีนะครับ damage 1,000 แต่ก็ประคองได้ชิวๆอ่ะ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่มีตัวเอามาล่อเลยครับ ปกติเนี่ยผมจะเอาพ่อมดเข้ามานะเพื่อที่จะมาแบบยื้อนะครับทำให้พวกบอสอะไรอย่างเงี้ยโจมตีใช่ไหมแล้วบอสเขาก็จะแบบเสียเวลาโจมตีเราอะนะครับทำให้บอสเนี่ยเดินช้าลง แต่ตอนนี้คือไม่มีนะครับ แต่ผมอยากได้ทั้ง เรียกได้ว่ามีตัวผลักนะครับแล้วก็มี Hyper ที่ทำ damage นะ แล้วก็จะเป็นนี่ครับแอตโทที่คอยแบบ slow นะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยทำ damage เดี่ยวแรงๆไว้ต่อยบอส แล้วก็มีหยุดเวลาครับ แล้วก็ดีเจครับต้องเอามา buff เพื่อที่จะแบบ เก่งขึ้นกว่าเดิมโคตรแบบโคตรๆอยากจะไปสัก140นะครับ จะไปเจอกับบอสแล้วหน่อยบอสแบบใหม่ๆนี่เดี๋ยวต้องลองดูครับ ถ้าเขาแบบโดน slow แล้วโดนถอยหลังไปเรื่อยๆ ก็คือแบบเหมือนแบบเดินแทบไม่ออกเลยนะนี่มันสุดยอดทีมเหมือนกันนะทุกคนก็คือมีเป็นแบบพัดลมใช่ไหมมีเป็นลำโพงนะครับ มีคาเมล่านะก็คือเป็นกล้องนะทุกคนแล้วก็มีนาฬิกาครับ แล้วก็ทีวีเฮ้ยขาดทีมตัวไหนบ้างเนาะน่าจะขาดสักตัวครับ แต่ว่าถ้าเราเอาซานต้าออกก็ไม่ได้นะวันนี้ถือว่ารวมแบบว่าไอ้นี่อยู่นะรวมทีม all star <laughs> โอ้โหแล้วดูครับพลังงาน มีทั้งแสงสีฟ้าทั้งแสงสีเหลืองนี่เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอแสงสีแดงเข้าไปด้วยนะครับเอาล่ะทุกคน up 18,000เลยครับผมเลเวล6นี่ slow มาแล้วเป็นไงอะ เดินแทบไม่ออก เดี๋ยวผมวางอย่างละหนึ่งก่อนแล้วกันครับ นี่ผมจะเรียกทีมอะไรก็ไม่รู้นะ ใครคิดชื่อทีมนี้ออกก็ คอมเมนต์มาได้นะทุกคน ผมไม่แน่ใจนะว่าจะ buff ตัวไหนหลักๆดีทุกคน ระยะดีเจก็จะ buff อยู่ประมาณแค่ตรงนี้นะ ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้รับ buff นะครับผมก็เลยโยนมาตรงนี้ หรือเราควรถอยมาอีกได้ไหมคือถ้าผมถอยมาก็น่าจะโอเคนะ นี่เนี่ยเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ขายเลย โอเค ป้าบเอ้ย สวยอยู่นะ วงประมาณนี้ น่าจะได้ buff ด้วยนะครับ ถ้ามายืนตรงเนี้ย โอเค ต่อไปเดี๋ยวอัพ hyper นิดนึง อัพ hyper หรือตัวนี้ก่อน นี่ผมเอาตัวนี้ก่อนด้วย แต่ตัวนี้ค่อนข้างดีหน่อยเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเล็กนะครับ และเขาก็ระยะไกลและ damage แบบหนักหน่วง hyper อ่ะเห็นอย่างเงี้ยเขาแบบ AOE แบบรัวมากนะทุกคน อย่างว่าเขาเป็นลำโพงนะเขาแบบรัวๆ burst damage รัวๆนะครับอย่างพัดลมเนี่ยก็คือ knockback อ่ะหน้าที่เขานะครับ AOE ก็แบบไม่รัวเท่าไหร่แต่ก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็ slow ครับ เป็นไงครับทุกคน combo นี้ ถือว่าพอได้อยู่นะโหและตัวนี้คือ ผมว่าเดินไม่ออกอ่ะ ไม่ได้เล่นอ่ะตัวนี้ดูเด <laughs> ดูสิว่าเขาจะได้ออกจากฐานหรือเปล่านะ คือ stat เริ่มต้นเนี่ยเขาก็เดินช้าอยู่แล้วนะ แล้วคือโดน slow แล้วโดนผลักเข้าไปก็นั่นแหละ มันต้องไปไหนอะอยู่หน้าบ้านไป <laughs> ดูทุกคน นี่ครับที่เขาบอกว่าเดินไม่ออก บอกไม่ถูก นี่อัปเกรด hyper ครับ เสริม damage ยังครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะ ยังอยู่ที่เดิมโอ้โดนหนักมากโอ้เซตนี้เอาเรื่องจัดทุกคน เดี๋ยวนะนี่มันเพิ่ง41 wave เราอย่าเพิ่งตีโพยตีพายทุกคน ใช่ปะแต่เดิน <laughs> ไม่ได้เล่นนะตัวนี้คือไม่ได้เล่นของจริงครับแต่ถ้า Speakerman โมเดลเขาก็ดูปรับเหมือนกันนะแอนิเมชันนะครับ ผมพูดผิดแอนิเมชันแบบการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยดูปรับอยู่นะ ไม่เหมือนเดิมนะทุกคนดูมีแบบชีวิตชีวามากกว่าเดิมนะนี่เหมือนปรับนะ ทุกคนว่าไหมผมก็ไม่ได้เล่น hyper แบบนานมากเลยนะ แต่ว่าถ้ายิงเขาดูแปลกๆไปอยู่นะ ดูเลย <laughs> ดูแบบว่าหน้าสั่นยิงแบบหน้าสั่นของจริงนะครับ ต่อไปนี่เลยมา ตัวตึงตัวตึงเดี๋ยวนะ ตรงนี้แทรก hyper ได้ไหมไม่น่าได้นะครับ ตัวใหญ่เกิน โอเค เพราะฉะนั้นผมจะเอาตัวนี้ลงไปครับ ตีทั้ง map ที่แท้จริง แทรกตัวครับโอ้โหดู ตึงๆ แต่ว่าจริงๆน่าจะลงมาหน่อยน่าจะดีนะครับ แต่แบบผมกลัวแบบว่าที่ไม่พอ คือเราต้องวางอยู่ในระยะประมาณนี้ทุกคนวงนะครับ ต้องเอาให้ทุกตัวได้ buff อะพยายามนะครับ แต่ว่าพอคิดดูอีกทีนะทุกคน godly ก็มี slow นี่ถึง 60% เลยนะแล้วผมเอาแอตโทมาทำไมวะเนี่ย <laughs> นะครับแต่ว่าตัวแอตโทของเราเนี่ยคือเขาก็โจมตีเป็นแบบ slow แบบวงกว้างนะครับ อันนี้คือ slow แบบตัวเดียว ตอนนี้ wave 95 นะทุกคนนะครับ อันนี้บอส 90 100 wave ก็ถือว่ายัง basic basic นะทุกคนอาจจะต้องแบบ wave 130 นะครับ น่าจะเริ่มตึง อันนี้ผมอาจจะต้องเคลียร์ไก่เตอร์กี้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าไก่เตอร์กี้เนี่ยเขากวาดเลเซอร์มาใช่ไหม แล้วคือไททันแฟนแมนเราเนี่ยไม่มีเกาะเลยครับแอตโทของเราก็ไม่มีเกาะนะ CC เราก็เลยอาจจะหายนะทุกคน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเคลียร์ไก่เตอร์กี้ก่อนครับสำหรับ line up ของผมตอนนี้ก็คือมีพัดลม2ตัวนะครับ hyper 2ตัว แล้วก็แอตโทเนี่ย1ตัวครับดีเจ1ตัวที่เหลือเนี่ยลงนาฬิกาครับสำหรับใครที่อยากเล่นทีมแบบผมนะทุกคนคืออันเนี้ยต้องระวังนะครับในเรื่องของไก่เตอร์กี้เนี่ยทุกคนเห็นปะเขากวาดสายตามาเนี่ย เราจะโดนครับเนี่ยโดน stun ครับ เห็นปะโดนหลายตัวอยู่นะ แต่โชคดีที่ hyper ของเราอึดครับแล้วก็นาฬิกาอย่างที่บอกไปนะครับวิธีแก้ก็คือต้องรีบฆ่าไก่เตอร์กี้นะอย่าเพิ่งแบบ auto skip นะครับต้องใจเย็นๆผมมีความหวังมากเลยนะที่ผมจะได้ต่อสู้กับบอสแอตโทถึงแม้หลายๆคนน่าจะสู้กันไปแล้วนะครับลุยโลอันนี้ก็เป็นเหมือนมอนใหม่นะทุกคนเห็นไหมเป็นแบบเครื่องบินดูเท่นะดูเจ๋งครับแต่ว่าคันน้อย 1K ไม่น่ากดเท่าไหร่อันนี้เรามาถึงกับ DJ แล้วนะครับ DJ 2.0 เลือดแบบ100 ล้านแล้วทุกคนอันนี้เนี่ยจะเริ่มตึงนะครับเดินแทบไม่ออกเลยทุกคนโอ้เซตนี้น่าจะเป็นแบบถือว่าเป็นทีมที่แบบเก่งในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าครบเครื่องจริงๆนะครับมี slow นะครับแล้วก็มี knockback นะครับถอยหลังนะครับมีAOE มี damage เดี่ยวที่โคตรแรงมีการหยุดเวลามี buff ขึ้นมาโอ้โหเอาเรื่องนะทีมนี้มอนใหม่มาอีกแล้ว โอ้โหเท่ๆพี่แน่นฝั่งนู้นนะครับ เท่อยู่นะปืนเขาดูแบบโหดร้ายแต่ว่าเดินไม่ออก <laughs> เดินไม่ออก นี่ถ้าจะให้เรียกชื่อนี่ผมเรียกเป็นพี่มินเนี่ยนแล้วนะมินเนี่ยนกลายพันธุ์ตัวเหลืองมาเลยมันจะเริ่มเจอศึกหนักครับรถเข็นเด็กเล่นนะทุกคนถือว่าเขาดันมาได้ไกลมากๆเลยนะเฮ้ยรถคันนี้อีกแล้วหรอรถตัวปัญหา นี่ผมทะเลาะกับรถคันนี้บ่อยมากเลยครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่เขาจะ <laughs> เดี๋ยวนะ นี่จะถอยลงลาวาเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยดันไปไหนเนี่ย เหมือนก็ คือกะจะให้ยิงให้ตกลาวากันเลยล่ะโอ้เซตนี้มันเถื่อนจริงๆลงแล้วลงลาวาไปแล้วทุกคนไปแล้วตกแล้วตกลาวาไปแล้วทุกคน ที่ถ้าเลือดมีมากอย่างนี้นี่คือเรียบร้อยนะจมเลยตก map แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะน่าจะมีสุดยอดทีมมากกว่านี้นะทุกคนถ้ามี ultimate เข้ามานะครับแต่ว่าผมไม่มีตัว ultimate นาฬิกาเลยนะครับถ้ามีน่าจะเก่งมากกว่านี้นะแต่เพียงแค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะผมว่าเซตนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะแบบเอื้อมถึงได้นะคือถ้าใครแบบว่ามีเพชรแบบรวยจัดนะครับสายแบบเทพทูนะฟาร์มเพชรมาอย่างโชคโชนตัวนี้ก็ราคาผมเห็นในตลาดนะครับที่ผมเคยเห็นนะประมาณ30,000แล้วก็จะมี hyper ใน hyper อยู่ราวๆ 19,000 20,000 อะไรประมาณนี้นะครับกลมๆผมจะตีกลมๆไว้ก่อนแล้วก็แอตโทนี่ก็ไม่แพงนะตัวเท่าไหร่อ่ะ 2-3 พันส่วนอันนี้ก็ถือว่าราคายังถือว่ายังพอดีดอยู่นะก็จะอยู่ประมาณ70,000นะครับ 80,000 อะไรประมาณนี้จะไปแพง DJ เนี่ย DJ ก็หายากเนาะนะครับตอนนี้ก็คือไม่มีละไม่มีขายเพราะฉะนั้นต้องซื้อเอาจากตลาดครับก็ราคา 300,000 กว่าส่วนซานต้าก็ 500-600 ก็มีนะครับก็รวมๆก็คือประมาณ 5-6 แสนเดี๋ยวมาดูกันครับว่า wave 110เนี่ยเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านะตอนนี้เวลาคือ 48 นาทีนะโอ้โหดันมาเป็น100 wave โคตรไวนะครับแต่นี่คือขนาดผมเล่นแบบช้าๆ 14มานะทุกคนคือถ้าใครแบบ auto skip นี่น่าจะไปได้ไวแล้วก็ไกลกว่าผมนะครับคือสรุปจะเป็นดีเจ1นะครับแล้วก็ไททันแฟนแมน2 hyper 2แอตโท1ที่เหลือคือนาฬิกาหมดเลยครับอันนี้คือเราไปได้ต่อเลยนะแต่ว่าใจเย็นๆทุกคนบางทีเราแบบอย่าประมาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมอนใหม่นะทุกคนเผ่าของแอตโทนะก็ดูเท่นะทำไมเหล่าชักโครกมันเท่จังเลยไม่ใช่เหล่าชักโครกสิอันนี้เป็นเหล่าแบบอะไรอะพวกแบบคลื่นพลังงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะทุกคนเผ่าแอตโทนะครับแต่ว่าไปเผ่าแอตโทนี่ถือว่าแบบเท่นะแต่ว่าเป็นแบบฝ่ายร้ายอยู่นะตอนนี้คือเรียกได้ว่าโดนลุมนะเผ่าแอตโทนะครับโดนลุมจัดเลยครับจากฝั่งชักโครกจากฝั่งตากล้องอะไร <laughs> โดนยับเลยครับตอนนี้เราเดินทางมาถึง120 wave แล้วทุกคนและตรงนี้คือยังไม่ตายนะแต่แบบ wave เขาเริ่มเองให้ผมนะครับ <laughs> อันนี้คือมาจาก wave ไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> คือดองเลือดมานะคือเขาเดินไปไม่ถึงไหนสักทีนี่ล่าสุดจะตกลาวาแล้วครับ โอ้แล้วเจอไก่เตอร์กี้ด้วย wave นี้นะครับบอสแอตโทออกมานะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้ speed จัดแต่ว่าเป็นไงเจอทีมผม โอ้ยแล้วเหมือนจะมาอยู่นะเหมือนเขาจะเอาเรื่องอยู่นะครับตัวนี้จะซวยหรือเปล่าผมเนี่ยอาจจะซวยหรือเปล่าแน่นอนว่าเรามี slow เดี่ยวนะครับจากตัวนาฬิกาด้วยนะอันนี้ก็ดีหน่อยนะครับแล้วตอนนี้ผมให้แอตโทของผมนะครับ slow ในส่วนของตัวที่แข็งแกร่ง นะเดี๋ยวไป slow ตัวข้างหลังดีกว่าสำหรับตัวนี้เราน่าจะห้ามไม่อยู่ครับเขาวิ่งค่อนข้างไวโอ้แต่ว่าตอนนี้คือระเนระนาดเลยนะแก๊งนี้ ผมจะต้องเคลียร์ไก่เตอร์กี้ก่อนนะครับไม่งั้นผมจะไม่ไป wave ต่อไปเด็ดขาดทุกคนทุกคนผมลองกดหยุดเวลาดูนะครับคือมอนเนี่ย <laughs> ถอยไม่เอาอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวและนี่คือยื้อนานมากนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูอีกรอบนึงเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับมีรถเข็นเด็กน้อยมาด้วยนะนำทัพมาอันนี้น่าจะแบบโดนโถมนะเดี๋ยวผมจะลองกดหยุดเวลาดูครับแต่ว่ายังโดนโถมไม่มากนะผมพยายามกด skip อยู่นะทุกคนดูเนี่ย skip แบบให้มอนมาแบบเยอะๆเลยนะครับเล่นตอนนี้คือเล่นแปลกๆครับอาจจะแพ้ได้ <laughs> แต่ว่าผมอยากให้มอนแบบโถมลงมาอีกนิดนึงนู่นอีกนิดนึงโถมมาก่อนโถมมาก่อนเดี๋ยวลองกดหยุดเวลาดูครับทุกคนเรียกได้ว่าแบบนุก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 ไป ดูซิจอจะเป็นยังไง อ้าว เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว โอเคถอยถอยถอย <laughs> กระจุยกระจายโอ้โหแต่ละตัว โดนพัดกันไปคนละทิศคนละทางเลยนะทุกคนนี่ครับยันสุดขอบโอ้โหแล้วเดินมาแล้วนี่ถ้าเจ๊เขาลักไก่แบบไปตรงนี้นี่ผมเรียบร้อยแล้วนะ แล้วอย่างนี้ผมจะแพ้ล่ะถามจริงเถอะได้เจอกันแน่นอนนะบอสแอตโท130 wave ครับทุกคนอันนี้คือเซตเก่ายังเคลียร์ไม่หมดเลยนะ นี่ไง time stop ถอยไปก่อนถอยไปก่อนเฮ้ยกระต่ายไม่ถอย <laughs> เพราะน่าจะเป็นแบบบอสใหญ่นะทุกคนโอเคเพราะฉะนั้นก็ต้องกดบอสกระต่ายให้ตายนะครับ แน่นอนทุกคนพอมอนเดินมาถึงตรงนี้เราจะทำอะไรครับผมนี่ไง Ultra Lightning Time Stop ป่าไอ้หนูกลับมา ถอยถอยถอย <laughs> ไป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 โอ้โหเรียกว่าไม่ถอยกลับบ้านนะถอยลงลาวา ไม่ก็ จะจบวันไหนเนี่ยอุ๊ยเหมือนจะเจอตัวตึงทุกคน คือแบบเขาไม่ถอยหลังอะไรเลยครับแก๊งนี้โอ้ยเผ่าแอตโทเขาไม่ slow เลยอ่ะเร็ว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 ตรงนี้ตรงนี้กำลังเดือด116 นาทีแล้วทุกคนใกล้2ชั่วโมงแล้วครับแล้วก็จะมา140 wave แล้วในอีกไม่ช้าทุกคนผมไม่เคยเล่นมาได้ไกลขนาดนี้มาก่อนนะครับมาได้ไกลขนาดนี้ก็เพราะพัดลม นะเพราะว่าอะไรร้อนเหรอ <laughs> โอเคลุยโลดทุกคน มาแล้วอันนี้ผมอาจจะต้องหยุดเวลาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ เพราะว่าแก๊งแอตโทเนี่ยคือเนี่ยเขาไม่ค่อยถอยหลังนะทุกคนมาแล้วมาแล้วโอ้โห เดินไวจัด เดี๋ยวขอให้เข้ามาอีกสักนิดนึงแล้วกันทุกคนเอาเลยดีกว่า ไม่ประมาทนะครับ อันนี้คือโดนรังสีแบบสีเขียวปะเนี่ยเลือดหายไปแล้วครับประมาณนิดหน่อย นะครับประมาณ10 กว่าล้าน แต่ข้างหน้านี้น่ากลัวกว่านะข้างหน้าคือเลือดเยอะกว่านะทุกคนคือ200 ล้านนะครับเยอะกว่าบอสอีกอะ แต่ผมไม่เคยเจอบอสตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะ เฮ้ยวิ่งเร็วอยู่นะเหมือนมีชะงักนิดนึงนะบอส ตัวไหนดีตัวไหนดีผมพยายามหามุม slow บอสนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือถ้ากล่องพังนี่น่าจะมีอะไรออกมาอีกใช่ไหม สวยไปแล้วเรา wave ตึง wave ตึงทุกคน นะหามุมหามุมพยายามหามุมอยู่ โหแล้วกล่องพังแล้วด้วยทุกคน แล้วโคกเดอะแฟตครับผมจะจบ wave นี้อ๋อไม่นะ เอ้ยซิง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 มีตัวซิงมีตัวซิงโอ้ my god สวยแล้ว สวยแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยไม่นะ โอ้โห เวลาผมไปแล้วดิ โอ้โห ทุกคนต่อให้ผมดึงมอนกลับมาแต่ว่าดึงกลับมาได้ตัวเดียวครับ โอ้โถเอ้ยผมกล้าแบบเผื่อหยุดเวลาเบิ้ลได้สัก2รอบนะครับอย่างน้อยไม่ติดบอร์ดแต่ก็ได้มาเจอบอสตัวนี้ครับแต่ก็แพ้ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวค่อยแก้มือแล้วกันนะถ้ามีแรงเล่น <laughs> หัวเหนื่อยมากนะครับคือเฝ้าแล้วเหนื่อยมากทุกคน2ชั่วโมงกว่านะแต่ว่าถือว่าเก่งมากนะครับสำหรับทีมเซตนี้โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ